เอาละครับลองทายกันมาดูสิครับว่า Steal a Brainrot มีตัวปั่นจักรยานทั้งหมดกี่ตัว คอมเมนต์กันเลยครับผมและเป้าหมายของเราในวันนี้คือการรวบรวมเจ้าปั่นจักรยานทั้งหมดภายในเกมนั่นเองครับผมฟังเหมือนง่ายนะครับผมแต่จริงๆแล้วมันมีเยอะกว่าไอ้สามตัวนี้เป็นอย่างมากครับเพราะอะไรรู้ไหมครับคุณโดและถือว่ามันจะมีแค่ล้อเดียวแต่มันก็คือจักรยานนะครับผมสลับในส่วนของอาเจ้าทิกแท็กซาหัวนั่นเองครับผมถึงแม้ว่ามันจะจักรยานแค่ล้อเดียวแต่มันก็นับเป็นจักรยานนะเพราะงั้นเราจะเริ่มหาจากตัวนี้ก่อนแล้วกันฮะไปกันโอ้นาฬิกาจักรยานมีไหมอ่ะดูก่อนนะครับผมเหมือนว่าจะไม่ <laughs> ไม่มีใช่ไหมครับผมโอ้แย่เลย
ส่งลิงก์เติร์ฟวีพี่มาเลยครับ
ลิงเติร์ฟวีเหรอครับน้อง
ถ้าพี่ต้องการ
จะดีเหรอครับน้องชาย
ส่งลิงก์เติร์ฟวีพี่มาเลยครับ
ลิงเซิร์ฟครับน้องลิงเซิร์ฟน่ารักมาก เอฟ ซี เรานะครับผมส่งอะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ยเดี๋ยวก่อน
พี่ สนใจเล่นกับผมไหมครับ ผมอยากเล่นกับพี่ครับ
ถ้าน้องเล่นเซิร์ฟวีพี่บอกพี่ขโมยหมดฐานนะครับน้องพี่บอกเลยพี่บล็อกด้วยนะ
พี่ครับสนใจไหม
น่ารักมากครับน้องๆ <laughs> ลิงเติร์ฟ
ส่งลิงก์เติร์ฟวีพี่มาเลยครับ
นี
พี่ต้องการ
่ โอ้น่าขโมยจังเลยครับน้อง ว้าตัวเยอะมากอยู่ทั้งวันด้วยไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับผมอ่าไม่เป็นไรครับน้องชายและก็ระวังโดนขโมยด้วยนะระวังโดนขโมยนะอย่าไปหาแกล้งเด็กนะครับคุณดูครับไม่ดีครับน้องโว้ยยี่สิบบาทตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับผมคุณดูฮะเอาว่ะอยากได้อ่ะจัดไปมันคือหนึ่งตัวที่ต้องตามหาเหมือนกันสลับจักรยานตัวนี้นะครับผมโอ้เจอแล้วครับผมสนไหมครับอ่าลองถามราคาน้องชายก่อนว่า เท่าไหร่นะครับผมคุณดูครับตัวซ้ายราคาเท่าไหร่หวังว่าจะอยู่นะครับผมอ่ะเราเสนอมาดูแล้วกันน้องชาย อ่าโอเคหากันต่อนะครับผมวู้ไม่เจอนะครับผมคุณดูอุ้ย อ่าเท่าไหร่วะตัวนี้ อ่าอีกตัวหนึ่งครับผมจริงๆอยากได้ร่างธรรมดามากกว่าร่างเออทองร่างเพชรนะครับผมเดี๋ยวเราแคปกันแล้วกันนะอ่ะตัวนี้เท่าไหร่ครับผมหวังว่าจะมีสักคนหนึ่งนะว่าจะมีตอบสักคนหนึ่งเอาล่ะมีไหมอย่างน้อยสักตัวหนึ่งจักรยานหญิงก็ได้ชายก็ดีขอห้าตัวไม่มีเลยครับน้องเลยก็จักรยานทาโก้อีกที่เรายังไม่เรายังไม่ได้นะคนดีพี่โอ้ยมังกรสามพันเลยเหรอครับน้องแต่ผมไม่รู้เอาไปทำอะไรดีคุณรับมังกรตอนนี้มาทำเงินแค่สองร้อยล้านเหรอคนดูก็ใครมีมังกรแล้วก็คอมเมนต์ละกันนะครับผมร้อยยี่สิบต่อได้โอ้ราคาเรื่องนะแต่ว่าผมได้ทุกตัวแล้วดิในตู้ย่อยนะครับผมว่าตาตัวแล้วคือไม่รู้เอาไปทำอะไรแล้วนะครับผมก็ดูฮะ รับมาโอ้โหตัวอะไรทั้งนั้นเลยว่ะห้าบาทนี่คุ้มนะแต่ว่าผมย่อยหมดแล้วเดี๋ยวคนดูฮะไม่รู้ว่าทำอะไรอ่ะโอ้มีฟรีด้วยจัดไปแต่ไม่เอาโอ้เจอตัวแล้วจัดไปครับผมโอเคครับนาฬิกาครับจะจะมีใครตอบสักคนไม่นาฬิกาจักรยานเนี่ยเฮ้ยโอ้ยี่สิบอันนี้คุ้มจัดคนดูครับแต่ว่าเออเราย่อยแล้วเดี๋ยวคนดูนะย่อยไปแล้วครับผมโอ้ยคนหนึ่งครับผมมาว่าเอาละราคาเท่าไหร่ได้โปรดต่อสักคนหนึ่งรู้งี้ดีแล้วเริ่มจากตัวหายากก่อนนะครับผม
พี่ไอซ์สนใจตัวควายมั้ยครับ
แปลกๆนะ
พี่ไอซ์สนใจตัวควายไหมครับ
ควายควายมันตัวไหนวะก็ดูเดี๋ยวก่อนนะมันมีตัวควายด้วยเหรอควายไหนครับน้องมันมีด้วยเหรอครับมันมีแต่วัวใบสั้นไม่ใช่เหรอโอ้ขายครับงดปาดงดแปะอยู่ในแชทส่วนตัวใครจะมาปาดจะมาแปะวะโอ้โหช้างโอจีมาครับคนไทยมีเยอะมากครับช้างโอจีออกบ่อยเหลือเกินสำหรับช้างโอจีนะเออไว้คนไทยสุดยอดว่ะออกแล้วครับพี่โอ้ยไม่ออกแล้วว่ะโอ้โหโคตรเซ็งขอโทษครับพี่ชายผมขายอื่นไปแล้วโอ้โหอีกตัวนึงก็ออกแล้วครับผมอ่าไม่เป็นไรครับน้องชายขอบคุณมากพี่ต้องการแค่ตัวนี้แหละครับตอนนี้ ห้าสิบบาทด้วยจริงไหมนี่จัดไปห้าสิบบาทไปครับฮ่าฮ่าเราจะได้ตัวแรกมาแล้วครับผม ถ้าตัวแรกได้แล้วก็ตัวอื่นก็จะหาง่ายแล้วครับอ่ะน้องชายมาแล้วนั่นเองโอ้ฮ่าไหนครับน้องไหนนาฬิกาของพี่น้องชายนาฬิกาอยู่ไหนผิดรหัสไหมน้องชายไม่เห็นมีนาฬิกาสักตัวเลยน้องไหนครับนาฬิกา มีตัวอะไรก็ไม่รู้ครับน้อง นาฬิกาพี่ครับผิดรหัสแล้วครับเซเว่นเอาไหมไม่เอา ไม่เอานาฬิกาไม่ได้เอาเซเว่นเจ้านาฬิกาที่ดีว่าไม่ใช่อย่างนี้นี่หว่า เอาตัวนาฬิกาเซวงเซอะไรไม่เอาเว้ยเอานาฬิกามาเดี๋ยวนี้นาฬิกามาของหนู six seven ผลิตเงินโคตรเยอะนะพี่ไม่เอาไม่เอา six seven จะเอา จี ที อาร์ ไม่เอาเว้ยเจ้านาฬิกาเพื่ออะไรวะให้ตายเถอะวะไม่เอาเจ้านาฬิกาเพื่อเอาสองตัวอะไร six seven บอกไม่เอาเฮ้ยไหวไหมดิไม่เอาหนูจะเอานาฬิกาให้ฟรีเลยให้ฟรีก็ไม่เอาเพื่อเอานาฬิกาอยากขายพี่ให้สามร้อย ไหนดูดิสามร้อยโอ้โหสามร้อย เอารวยดีกว่าครับน้องสามร้อยคือกะรวยดีกว่าเอารวยเลยดีกว่าพ่อหนุ่มหวานเจี๊ยบมาหาเราที่ผมโพสหาในแฟนเพจครับเออก็คือประมาณนี้เลยถ้าเกิดจะเลื่อนหาแชทเรื่อยๆก็น่าจะนานแล้วก็น่าจะออกหมดแล้วนะครับผมก็เลยโพสเอาแล้วกันโอเคร้อยแปดสิบเหลือมักราคาไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าจะราคาที่ดีกว่าจะได้ตัดสินใจได้นะครับผมโอ้ราคาบ้านราคาบออะไรสี่ร้อยครับผมสามร้อยหกสิบก็ไว้ก่อนเลยครับผมก็ดูอ่าโอเคครับไม่เป็นไรครับอ่าโอเค ขอบคุณมากครับวันนี้ผ่านแล้วกันนะครับผมไปดูคนอื่นต่อนะรับใช่ไหมครับผมไม่มีแล้วจะมาชักเพื่อ สี่พันไหนครับน้องไม่ยาใช่นะตัวเนี้ยสี่พันอะว่าอะไรนี่เหมือนคุยคนเดียวโอเคนี่ปากร้อยสิบร้อยห้าสิบออกแล้วพี่พี่ชายมันกลับมาแล้วยังไงวะขายไปแล้วแล้วมันกลับมาได้ยังไงเริ่มงงแล้วผมให้ฟรีเลยครับพี่ชายให้ฟรีครับอ้า เอองั้นเออเอาราคาล่าสุดกันแล้วกันนะครับน้องถ้าเกิดฟรีมันก็กระไรอยู่จัดไปร้อยยี่สิบน่าถูกสุดแล้วนะครับผมที่ทักมาคนเนี้ยนะอ่าน้องคนนี้เออร้อยห้าสิบนะครับผมซึ่งไม่เป็นไรครับอ่าเออแล้วได้คนก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวรอคนอีกคนนึงเข้านะเหมือนว่าน้องชายตัวนี้กำลังทำบ้านทองไหมครับผมคุณดูฮะตัวทองเยอะมากครับงั้นเออขนแล้วกันนะสำหรับเจ้านาฬิกา กว่าจะหาได้ตัวเอฟเฟกต์สวยมากเขาดูฮะเป็นวงล้อแบบว่าเออนาฬิกาเวอร์ชันเลขโรมันนะผมสวยจัดเป็นไงครับคนดูเรียบร้อยเงาลาแป้งบ้าแป้งบอนี้ขายทิ้งตอนนี้เรามีอ่าสองตัวแล้วเราต้องมาทำการหาเพิ่มอีกนะครับผมรู้สึกว่ารหัสเก่านั้นถือว่าโชคดีที่เรายังพอมีตัวเอ่อเจ้าทาโก้แบบสามนั้นอยู่นะครับผมทาโก้เล็กนะครับผมแล้วก็ต้องหาทาโก้ใหญ่อีกหนึ่งตัวแล้วก็เราจักรยานทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับผมก็ทั้งร่างหญิงร่างชายแล้วก็อ่าร่างรวมนั่นเองครับผมเอาละรหัสนี้นะครับผมโอเคเจอละดีนะครับผมว่าเอ่อยังมียังไม่ได้เอาไปยงไปย่อยเลยนะเพราะว่ามันก็หายากนะครับผมคุณดู <laughs> ตอนนี้ตัวหายากสุดเราได้หมดแล้วทีนี้ก็เหลือแค่ตัวหาง่ายแล้วครับผมเอาไปเลยละกันแต่ตัวที่แบบร่างไม่ได้ครับตัวเนี้ยคนดูไอ้ร่างธรรมดาไม่รู้ว่าเด็กๆเอาไปย่อยกันหรือยังนะแต่ก็ไม่น่าจะเกินความสามารถในการโพสหาของเราหรอกครับผมคิดว่าอย่างน้อยต้องมีใครสักคนเก็บไว้ในตัวอยู่บ้างแหละครับผมใช่ไหมครับ เอาละทีนี้เราก็ได้มาสามตัวแล้วครับผมคุณดูทีนี้ก็ขาดได้ไม่กี่ตัวละใกล้ครบแล้วครับผมไปเราไปหากันต่อเลยครับผมเลสเกอร์เออโดนต่อยมีไหมจักรยานเหมือนว่าจะไม่มีนะครับผมสอนไหมครับพี่ชายได้แล้วครับน้องตัวนี้พี่ได้มาแล้วครับ หาต่อนาฬิกานาฬิกาได้แล้วนะมาดูอันนี้นี่มาทอมล่างกินแซบนี่หว่าผมขายผสมจิ๋วสิบบาทไหมครับสิบบาทจริงไหมนี่ถ้าสิบบาทนี่เอาเลยนะบอกเลยเอาเอาเอาโอเคถ้าสิบบาทเอาจัดไปครับ โอ้มีคนได้แล้วนะครับผมโอ้โหเสียดายมากครับออกเลยครับพี่ชาย ตัวหญิงไม่นะเอาละฮะมีไหมจักรยานอุ้ยมีตัวหนึ่งครับเฮ้ยมันไม่มีใครตอบไปเลยว่าหรือว่ามันเช้าไปคุณดูครับเจ็ดโมงเช้าโอ้จักรยานทาโก้ใหญ่ครับเจอแล้วครับผมจักรยานเท่าไหร่ครับน้องชายจัดไปครับหวังว่าน้องชายจะยังไม่ขายนะเว้ยยังไม่ขายนะเอาไปผมให้เฮ้ยให้จริงไหมนี่จักรยานเราต้องการพอดีครับผมก็ดูถ้าให้จริงแล้วก็หวานเจี๊ยบครับจริงไหมครับน้อง <laughs> จริงไหมนี่หวานเจี๊ยบถ้าเกิดให้จริงแล้วก็เราก็หาแค่ไม่กี่ตัวผมตัวหญิงแล้วก็ตัวรวมนะครับผมอ่ะเรียบร้อยเครื่องบินแคนดี้ว่าไม่เอาเหมือนว่าน้องชายคนนี้จะเพิ่งตื่นนะครับผมจักรยานฟรีจัดไปครับน้องเดี๋ยวพี่ส่งฟรีให้แล้วก็ เข้ามาดิวกันเลยครับไปครับทีนี้เดี๋ยวรอน้องชายเข้ามากันแล้วกันนะครับผมฮะโอเคหือหมายาง น้องชายหมายาง โอเคเหมือนว่าจะ มาแล้วนะครับผมตัวข้างบนครับคุณดูไม่ติดฐานะอะไรแต่ว่าการเน้นเน้นสะสมทำ quest วันนี้นะก็ไม่ต้องเอาติดฐานะอะไรก็ได้นะคุณดู เฮ้ยตื่นเช้าจัดครับน้องชายว่าแต่ตอนนี้เออพวกเองเปิดเทอมกันหรือยัง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับผมว่าเปิดเทอมกันหรือยังแต่ว่า <coughs> ตื่นเช้ามากใส่ชุดเด็กช่างด้วยว่ะฟอร์มช่างว่ะงั้นพี่เออขอยกแล้วกันนะครับขนเลยละครับน้องพี่ขอขนแล้วกันนะ จะได้อ่าไปหาตัวต่อขอบคุณมากสำหรับน้ำใจที่ให้ฟรีอ่าเอาไปเลยตัวนี้ครับผมถือว่าคุ้มค่าอยู่เพราะว่าเออได้ตัวฟรีมาที่จริงอ่ะถ้าเกิดเราเออต้องหาสองตัวเพื่อผสมนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดตัวนี้ฟรีก็เดี๋ยวไปหาตัวรวมทีเดียวแล้วน่าจะ work กว่าเพราะว่าไปดีลมาบ้างแล้วนะครับผมเมื่อกี้ตัวรวมนะอ่าโอเคได้มาแล้วครับผมทีนี้ก็ขาดตัวหญิงกับเป็นร่างพิธีกรรมนะแต่พิธีกรรมให้สองตัวงั้นแปลว่าเราต้องหาตัวหนึ่งหรือไม่ก็หาแบบร่างรวมทีเดียวเลยนะครับผมแต่ร่างรวมไม่จะคุ้มกว่าป่ะคนดูอ่ะเดี๋ยวค่อยลองดูแล้วกันนะเอาล่ะขอบคุณมากนะครับน้องชายสายช่าง thank you ครับเรียบร้อยไปครับพี่จัดไปครับน้องอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดให้ฟรีก็อะไรอยู่เดี๋ยวเราเออให้ตัวนี้น้องชายไปแล้วกันนะครับผมแลกเปลี่ยนอ่ะมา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 พี่จะให้ตัวนี้มาเอาไปยงไปย่อยก็ได้มาตัวนี้สามจุดเจ็ดล้านหยินหยางนี่น้องเอาไปพี่ให้เงาไปเลย อ่าขนไปเลยอ่าถือว่าแลกเปลี่ยนกันถือว่าแลกเปลี่ยนกันและเจอกันนะครับน้องขอบคุณครับพี่ไม่เป็นไรครับน้องไหว้พระเถอะครับผมแล้วเจอกันไปเหลือสามตัวก็ใกล้จะครบแล้วนะครับผมสำหรับเออเจ้าจักรยานนะอ่าจิ๋วหกสิบจักรยานธรรมดาสามสิบนะครับผมเอาโอเคแล้วเอาแบบจิ๋วแล้วกันนะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปหาทำอีเวนต์แล้วนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวทำการขนแล้วกันนะตัวนี้ทีนี้เราก็ขาดแค่สองตัวก็จะครบแล้วสลับอ่าจักรยานหญิงเลยก็ในส่วนของเจ้าทาโก้นะครับผมอ่าแล้วแต่พี่เลยเหรอเอออ่ะหกสิบพร้อมปิดครับผมเท่านี้แล้วกันนะ โอ้ห้าสิบตัวเนี่ยนะห้าสิบอ่าไม่เป็นไรแล้วกันนะเอาล่ะเหมือนว่าน้องชายจะเน็ตกากนะครับผมเดี๋ยวเรา <laughs> ขึ้นไปขนแล้วกันนะแล้วก็แคปให้น้องชายดูว่าเราเอ่อขนมาเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ขาดแค่เออเจ้าจักรยานหญิงแล้วนะครับผมห้าสิบบาทผมว่าแพงไปผมว่าราคาไม่พอกับจักรยานชายเพราะว่ามันก็ tier เดียวกันนะครับผมโอเคบอกน้องชายก่อนว่าขนมาแล้วนะครับน้องชายอ่าเรียบร้อยไปแล้วนะพี่ขนแล้วนะเป็นเล่นไปนะเขาดูฮะตัวปั่นจักรยานมันก็เยอะเหมือนกันนะครับผมตัวแรกนึกว่าจะน้อยแม่งเยอะเกินถ้าเกิดทำตัวขี่เอ่อรถแล้วก็น่าจะเยอะกว่านี้แม่คนดูมี Brainrot God ด้วยนะคนดูใช่ไหมถ้าตัวขี่รถ <laughs> แต่นี้ปั่นจักรยานแล้วกันนะโอ้จักรยานยี่สิบห้าบาทครับโอเคได้อยู่ครับผมตัวนี้ราคาถูกพอสมควรเลยนะอย่างนั้นก็ถูกห้าสิบบาทและในที่สุดเราก็ได้ตัวท้ายสักทีนะครับผมกับน้องชายอ้วนของเราคนนี้ปั๊บ ไหนอ่าสวยจัดเพิ่งเคยได้ตัวนี้ครั้งแรกพี่ขนเลยละกันนะครับน้องขนเลยนะ จะได้อ่าจบสักทีอ่าเรียบร้อยทีนี้เราก็ได้จักรยานมาครบตัวแล้วถ้าเกิดขาดตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้ละกันสลับเป็นส่วนของจักรยานนะก็เอาว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> ตัวนี้น่ารักมากครับ